หลวงตามหาบัวก็ถามต่อไปอีกว่าก็ผีที่มารบกวนท่านนั้นไม่นับเข้าจำพวกเปรตที่ควรได้รับบุญกุศลบ้างหรือทำไมเวลาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้จึงไม่ยินดีรับหลวงปู่ชอบท่านก็ตอบว่าจะเป็นจำพวกไหนผมไม่ทราบได้แต่มันจะทำแบบบ้าของมันท่าเดียวโดยไม่สนใจกับอะไรทั้งสิ้นเท่านั้นและเมื่อพูดแล้วหลวงปู่ชอบท่านก็ยิ้มนิดนึงแล้วก็พูดต่อไปอีกว่าผมสงสารพระสององค์ที่อายุยังหนุ่มแน่นมากแต่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีมีความมุ่งมั่นในธรรมเป็นอย่างยิ่งจะอยู่ไม่เป็นสุขก็เพราะเรื่องนั้นมารบกวนท่านตอนกลางคืนท่านก็มีอาการไม่สู้ดีคิดทุกข์คิดยากทั้งสององค์ ในเวลานอนหลับก็กลัวผีตัวนั้นจะไปทำลายดังที่เคยเป็นมาท่านก็ไม่อยากอยู่ที่นั่นจึงได้พาท่านหนีไป และนี่แหละครับคือผีผู้หญิงตายทั้งกลมที่มารบกวนมารังควานหลวงปู่ชอบฐานสโมและพระสองรูปศิษย์ของท่านซึ่งจะว่าไปแล้วผีตัวนี้ก็น่าสังเวชอยู่อย่างที่สุดนะครับและที่ไม่เคยพบเคยเห็นว่ามีผีตนใดราคะจริตแรงกล้าบ้าดีเดือดถึงป่านนี้ไม่รู้แม้กระทั่งสมณะผู้ครองเพศพรหมจรรย์กำลังมาปฏิบัติธรรมและการที่ตนร่านทุรนถึงกับมีเจตนาบังอาจจะทำให้พระภิกษุศีลวิบัตินั้นก็เป็นโทษร้ายแรงถึงขั้นสาหัสเลยทีเดียวหมดวาระของการอุบัติเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณทุกข์ทรมานนี้แล้วไม่รู้ว่าชาติภพต่อไปจะได้รับผลแห่งกรรมคือการกระทำของตนจะท่วมท้นด้วยความทุกข์ทรมานเป็นเท่าทวีคูณสักปานใดนะครับ